สวัสดีครับสวัสดีพี่ท่านครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในชุดเช้าของเรานะครับก็วนมาพบกับพี่สมาชิกเช่นเคยนะครับในชุดรอบเช้าของเรานะครับก็เป็นชุดที่ใช้ว่านะครับราคาเบาๆแบบรัวๆนะนะผมจัดให้ในราคาแบบเบาแบบรัวๆไปเลยพี่นะครับเริ่มต้นราคาสามร้อยบาทนะครับพี่พี่จ๋านะครับราคาชุดนี้นะครับต้องใช้ว่าเป็นชุดหลักๆชุดเด็ดๆเลยนะนะครับพี่พี่มาเดี๋ยวผมเริ่มให้แล้วกันพี่นะในชุดเช้าเนาะก็เอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยนะครับในราคาเบาๆของเรานะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับชื่อนี้ไม่มียืดเยื้อพี่นะของเราเล่นแบบรวดเร็วนะไม่มียืดเยื้อนะครับรายการแรกนะครับนะเปิดประเดิมไปด้วยจระเข้ได้ไหมนะครับจระเข้น้อยคอยรักนะครับพี่พี่จ๋าจระเข้น้อยคอยรักนะครับเป็นของหลวงพ่อสนิทไปเนี่ยเนื้อหลวงพ่ออะไรครับพี่นะครับได้เก่าได้แห้งได้เดิมไปนะเป็นเนื้อตะกั่วพี่ จระเข้ เอาสามร้อยแล้วกันนะครับเพิ่งไปได้มานะครับก็งงเหมือนกันนะพี่นะแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นรูปหล่อลอยองค์ครับพี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เนี่ยรูปหล่ออันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะ นะครับพี่จ๋ารูปหล่อพิมพ์นิยม เนื้อดินพ่อเงินบางคลาน เออไม่เคยเจอเหมือนกันพี่เอาไปสามร้อย ในสามพี่ดูเนี่ยพระแปลกๆเยอะนะนี่อย่างองค์เนี้ยพี่นะเป็นพระเนื้อดินรูปทรงข้างๆเป็นรัศมีนะพี่จ๋าข้างๆนะพี่นะเป็นรัศมีครับพี่ พระแท้แหละพี่นะแต่แค่ว่าด้านหลังนะเขาจะจานเหมือนเหมือนเป็นร่องรอยอักขระนะครับเออเหมือนเป็นร่องรอยอักขระยันต์อะ ซึ่งถ้าถามผมกุไหนนะครับอันนี้อันนี้ต้องตอบตามความเป็นจริงนะไม่แม่นเลยไม่เป็นด้วย แต่พระไม่ได้คือเป็นพระชาวบ้านพี่เอาสามร้อยแล้วกันนะเผื่อท่านใดรู้ไงเผื่ออาจจะเป็นพระเราแวกบ้านพวกพี่ๆนะนะครับเออก็อาจจะมีแบบบางท่านอาจจะรู้นะครับชีไรโดจีนครับพี่องค์นี้จะต้องใช้ว่าเก่าเก่าคากรอบเก่าเดิมๆเก่ายันกรอบนะครับนะส่องแทบจะมองไม่เห็นอยู่แล้วพี่นะครับโอ้โหพี่ดูในหน้าเสาห้านะ นี่พระนี่มันต้องเก่าจะกรอบด้วยนะพระเก่ากรอบเก่านะครับธรรมชาติได้ นะครับพระเก่ากรอบเก่าธรรมชาติได้ ก็ดูดิ เฮ้ยจริงเนี่ย นะครับแล้วโค้ดนี่แบบอืดูดิเห็นนะนับยังเห็นโค้ดอยู่พี่มีโค้ดนะครับ คิวยังนั่งส่องเลยพี่มีโค้ดนะเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะ แล้วแต่หูดูความเก่าแล้วกันพี่เก่าจริง สามร้อยในอินโดจีนเนี่ยพี่นับหน้าเสาห้าแล้วเอาสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ได้ซุ้มกอมา นี่ครับพี่ แร่มะขามนะครับงามจับใจเลยพี่น้ำน้ำรอยเป็นละอองเป็นเม็ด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 เลยพี่นะซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะ ในไงพี่จ๋าซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะโอ้โหพระผมธรรมชาติอยู่แล้วพี่นะได้รอบเช้ามา ผมแบ่งอย่างเดียวนะครับใช้คำนี้เลยพี่แบ่งอย่างเดียวนะครับไม่เหลียวแลใครนะครับราคาเบาๆพี่สามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับซุ้มกอนะนี่วัดสตือเนี่ยอันนี้จะช้ำหน่อยแต่ดูง่ายพี่พระแท้ดูง่ายดีนะครับวัดสตือพิษณุโลกนะครับกรุวัดสตือ นะครับสำหรับองค์นี้เป็นพระเนื้อดินครับพี่นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับท่ามาปางกุวัดสตือพิษณุโลกนะครับพระแท้อะไรดูง่ายดีนะราคาเบาพี่สามร้อยนะครับกุวัดสตือนะครับ นะมีลงหนังสือนะนะแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นขุนช้างนะครับใช่ไหมขุนช้างด้านหลังตัวพอพานอันนี้ผมไม่มั่นใจว่า เป็นพระอาจารย์ท่านใดนะ แต่ที่พี่พี่ได้คือได้ความเก่านะครับได้ธรรมชาติแต่ดูดิ เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย อันนี้พระแท้แน่พี่นะครับแต่ผมไม่รู้ที่เท่านั้นเอง นะครับพระแท้แน่แต่แค่ไม่รู้ที่เท่านั้นเองพี่ เผื่อท่านใดรู้นะเอาสามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็นางครับพี่เนี่ยนางแบบเนี้ยเนี่ยดูดิเข่าโค้งนะเนี่ยพี่ดูเนี่ยพระบ้านๆมันจะแบบคาบมันจะแห้งนะเขาเรียกว่าคาบหิ้ง นะพระมันจะมีความแห้งหิ้งๆเลยนะ เนี่ย เอาสามร้อยนางพญาเผื่อท่านใดอยากได้แบบพระแบบเดิมๆพระดีๆไว้ใช้นะครับแล้วก็สำหรับองค์นี้จะเป็นอาจารย์ฟั่นนะครับเหรียญแขวนเหรียญใช้เหรียญช้ำครับพี่นะเหรียญดูง่ายดีน่าใช้พุทธคุณนะครับเหรียญดูง่ายดีพี่นะน่าใช้พุทธคุณนะอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรครับพี่เหรียญหันข้าง หันข้างอาจารย์ฟั่นเอา เอาสามร้อย นะหันข้างนะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับเนื้อโซนตุ๊บตับนะ สมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับดูโซนเนื้อเนี่ย เห็นไหมเขาจะมีมวลสารด้านในเนื้อพระของเขาอยู่แล้วนะครับนะเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังอยู่แล้วพี่นะโซนเนื้อช่างแตกต่างกับบางขุนพรหมนะ เห็นไหมโซนเนื้อเขาจะแตกต่างนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวแม่เนี่ยเม็ดซุ้มกงซุ้มกรนะครับเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดง เนื้อจะมีความหนึกนะครับนะพระบางไม่หนานะครับองค์นี้พระบางไม่หนาเนื้อจะมีความหนึก เห็นไหมเนื้อจะมีความหนึกครับพี่นะด้านหลังมวลสารจะเป็นก้อนแล้วมีรอยหนอนด้นทั่วองค์พระ เห็นไหมเนี่ยมีรอยหนอนด้นนะนะนะรอยยิบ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 ทั่วทั้งองค์พระ ของเราชัดเจนพี่เอาสามร้อยสิบบาท สามหนึ่งศูนย์นะครับ นี่นะครับพระชัดเจนคือชัดเจนนะครับของเรานะพี่นะนะชัดเจนคือชัดเจนนะครับ สามหนึ่งศูนย์นะรอบเช้า รอบเช้าแล้วก็องค์นี้พี่นะพระลีลาอันนี้จะเป็นเม็ดขนุนครับพี่นะร่องรอยการลงรักเก่ามานะครับเม็ดขนุนนะเจ้าของดั้งเดิมร่องรอยมีการลงรักเก่าแน่นอนนะครับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่นะลีลาเม็ดขนุนนะครับอันนี้ก็ของกำแพงเพชรนะโซนเนื้อจะเป็นแบบนี้แหละพี่นะนะโซนเนื้อจะมีความแห้งมีความเก่า เอาไปสามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับองค์นี้พิมพ์ต้อนะหลวงปู่บุญครับพี่นะเป็นพระชัยหล่อโบราณคาบเบ้าเดิมๆนี่ครับพี่นะพิมพ์ต้อนะหล่อโบราณคาบเบ้าเดิม เอาสามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับหล่อโบราณคาบเบ้าเดิมนะครับแล้วก็สมเด็จ องค์นี้จริงๆก็เป็นสมเด็จวัดระฆังนะนะครับพี่พี่จ๋าหลังกระดาน นะครับสมเด็จวัดระฆังคาบเดิมมาก ในเกศทะลุซุ้ม นะครับคาบเดิมๆเลยพี่นะครับเกศทะลุซุ้ม ด้านหลังครับพี่ดูเลย นับเป็นรอยกระดานเลยไหมนับกระดานไม่ใช่กระดานแบบแหลมคมนะเก่านะครับกระดานเก่ากระดานแห้งเลย เอาสามร้อยบาทนะครับหลังกระดานอันนี้แจกแม่ครัวนะนะครับนี่พี่ดูเนี่ยแจกแม่ครัวเนี่ย เพราะเงินนะครับเป็นไงเนื้ออมเขียวเลยไหมไม่ใช่เนื้อทำเทียมเลียนแบบนะอันนี้เขาเรียกว่าเก่าถึงยุคนะครับพี่จ๋านี่เขาเรียกว่าเก่าถึงยุค หลวงพ่อเงินแจกแม่ครัวเอา เอาสามร้อยบาท นะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อชินเถนกวาดรานนะครับเป็นพิมพ์พระร่วงนะ ซึ่งผมก็ดูผมก็ดูง่ายอ่ะนะครับเป็นพระที่แท้แลดูง่ายเลยพี่นะครับเถนกวาดรานนะครับเนื้อชิน อันนี้เขาเรียกว่าชินธรรมชาตินะครับไม่ใช่ชินกรอบนะ เนี่ยชินธรรมชาติพี่หลังลายผ้าเดิม นะครับแล้วพิมพ์ไม่ได้ใหญ่มากด้วยนะกำลังหน้าแขวนหน้าใช้ครับพี่นับขนาดกระทัดรัดนะครับหน้าแขวนหน้าใช้ หลังลายผ้าเดิม เนี่ย สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่แนวห้าเหลี่ยมเนื้อผงพุทธคุณครับพี่นะเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะนี่ดูดูดูเนื้อเนี่ย นะจริงๆเป็นกุโรงเหล้า นะพี่พี่จ๋าจริงๆเป็นกุโรงเหล้า สวยมวลสารเป็นเม็ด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 เลยพี่ เห็นไหมสวยมวลสารเป็นเม็ดเลยนะดูด้านหลังเนี่ย นะครับพี่เห็นไหมในเศษเม็ดขาวเนี่ยเม็ดขาวเม็ดดำทุกๆอย่างก็พี่นี่คือมวลสารของเขาเลยนะ เนี่ยพี่ชี้ชัดเลยนะครับพี่จ๋านี่คือการชี้ชัดเลยพี่นะครับชัดเจนนะครับพี่พี่อ่าชัดเจนครับพี่นะครับเอางี้ว่าสามร้อยนับกูโรงเหล้า สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะเจดีโยวัดระฆังนะครับองค์นี้ผ่านการลงรักมาก่อนนะพี่เห็นไหมคราบรักอะที่เป็นสะเก็ดเหมือนเปลือกไม้อะพี่ติดตามในซอกลึกเห็นไหมนี่นี่คือคราบรักดำนะครับพระองค์นี้ผ่านการลงรักดำมาก่อนนะครับสำหรับพิมพ์วัดระฆังเจดีโยนะและเนื้อแก่ตังอิ้วด้วยนะครับออกเข้มออกเหลืองสังขยาเห็นไหมออกเข้มออกเหลืองสังขยานี่คือวัดระฆังเจดีโย นะครับดูด้านหลังได้เลยพี่ปูไต่หนอนด้นนะครับเศษมวลสารเศษก้านธูป โอ้ทุกอย่างครบถ้วนนะพี่นะครับพระชัดเจน สามร้อยนะครับเจดีโยวัดระฆังนะสามร้อยบาทนะครับหลวงปู่สุข นี่ดูพิมพ์เนี่ย นะครับเป็นพิมพ์ปู่สุขปากคลองมะขามเท่าครับพี่ คล้ายๆเป็นพวกกีบบัวนะครับกีบบัวผงคุกรักครับพี่ นะครับพี่จ๋าเป็นคล้ายๆแบบกีบบัวผงคุกรักนะนะครับรอยจานปู่สุขปากคลองมะขามเท่าเลยพี่เห็นไหมจานเก่าไม่ใช่จานใหม่ถ้าจานใหม่ก็เรียบร้อยดิพี่นะครับจานเก่านะ นี่กีบบัวเนี่ย เอา เอ่อกีบบัวเอา สามร้อยบาทนะปู่สุขปู่สุขนะอ่าปู่สุขไปสามร้อยนะครับแล้วก็เนื้อผงน้ำมันนะองค์นี้ผมชื่นชอบนะคือที่ชื่นชอบแม่เราที่ชื่นชอบธรรมชาติ นะพี่จ๋าเขาเรียกชื่นชอบธรรมชาติครับพี่นะครับเป็นพิมพ์อ่ะจริงๆไม่มั่นใจว่าใช่ของหลวงพ่ออยู่ในโซนของหลวงพ่อกวยหรือเปล่านะครับแต่มีรอยจานหลังนะ พระดูไงก็ไม่เก๊อยู่แล้วพี่นะครับพี่พี่จ๋าเป็นเนื้อผงน้ำมันดูไงก็ไม่เก๊นะครับแต่ร่องรอยการจานหลังครับพี่นะคล้ายๆหลวงพ่อหมุนของสิบสองนะครับยันนะคล้ายๆครับคล้ายครับคล้ายเฉย ไอ้อย่างเงี้ยน่าศึกษาและน่าสะสมนะครับเพราะเป็นพระที่ชัดเจน นะครับเพราะเป็นพระที่ชัดเจนผมเอา สามร้อยบาทนะครับอ่าคล้ายๆหลวงพ่อหมุนของสิบสองนะเอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นเหรียญจอบของหลวงพ่อเพชรพิจิตรครับพี่นะครับพี่พี่จ๋าหลวงพ่อเพชรพิจิตรนะครับ นี่ดูดิคาบเศษเขาเรียกเศษคาบเบ้าอ่ะนะครับเป็นเศษเหมือนเศษดินเศษหญ้าเศษอะไรพี่เห็นไหม ดินไทย นะครับหลวงพ่อเพชรพิจิตรนี่ สามร้อย ไหนพี่จ๋าสามร้อยบาทนะครับพ่อเพชรพิจิตรนะโอ้โหพี่ดูนะครับแล้วพี่ดูเออนี่แล้วก็อีกองค์นึง องค์นี้ว่าได้เก่าดิพี่เนื้อหนึบมากเลยนะครับเจดีเล็กไหม นะครับพี่พิมพ์คล้ายๆเจดีเล็กนะเป็นพิมพ์สมาธิแบบนี้ โอ้โหแล้วเนื้อก็โนดูดิเนี่ยรอยตัดตรงเลยเห็นไหมรอยตัดแบบสุดยอดเลยนะ เนื้อเป็นก้อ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 นเลยพี่ เห็นไหมเนื้อเป็นก้อนก้อนก้อนเลยนะ เอางี้แล้วกันพี่ นะครับไปหาเจดีเล็กเลยไปสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับเราก็เท่าปางเนื้อชิน แล้วองค์นี้จะเป็นเนื้อชินครับพี่นะครับโอ้โหนี่นี่ก็เดิมจริงพี่ดูคาบเด เห็นไหมถ้าปางเนื้อชินนะ บอกแล้วว่าได้เก่าได้ได้ธรรมชาติ นะครับสำหรับเนื้อชิน นี่เผื่อท่านใดอยากได้ไปไว้ใช้พุทธคุณนะนะครับผมว่าได้ดูง่ายดีได้เดิมด้วยเอาสามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับมเหสวน มเหสวนนี่ได้เนื้อสวยนะครับได้เนื้อสวยได้เนื้อแห้งนะครับเนื้อชินปีแยบร้าวรั่นนะครับอ่าเนื้อชินปีแยบร้าวรั่นนะครับมเหสวนนะ ได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาติ อันนี้มาพร้อมกับเลี่ยมกันน้ำ นะครับพี่พี่หยาเรียกเลี่ยมกันน้ำเลยนะ สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม อยากให้พี่ๆลองดูเนี่ยหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะ นี่พี่ดูพิมพ์นี้เนี่ยนะพิมพ์นี้ผ่านการแขวนผ่านการใช้พี่ดูดิ พิมพ์นิยมโอ้โหจีวรนิพาดผิวนะครับพี่จ๋าจีวรนิพาดผิวเลยนะดูดิ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับผ่านการแขวนผ่านการใช้อย่างชัดเจน เอาสามร้อยบาทนะครับพิมพ์นิยมนะ นะครับพิมพ์นิยมสามร้อยบาทนะครับอันนี้จะเป็น เอ่อเขาเรียกสงครามเกาหลีนะครับพี่พี่จ๋าชินราชนะครับครึ่งซี่นะครับสงครามเกาหลีสองสี่เก้ากว่านะเก้าห้าไหมนะครับเจ้าคุณศรีสนกับพี่เสกนะครับเอาสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วผมชื่นชอบองค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรหยดน้ำนะครับเป็นของกำแพงเพชรดูดิ โอ้โหแห้งกว่านี้มีไหมนะแห้งกว่านี้มีไหมพี่นะครับแห้งจริงแห้งเก่านะครับแห้งเก่าธรรมชาติ เนี่ย เอาสามร้อยนะครับแห้งเก่าธรรมชาติเลยพี่ นะครับแล้วก็องค์นี้เป็น จริงๆองค์นี้พี่ดาวเป็นคลองขอมนะครับพี่พี่จ๋าเป็นคลองขอมนะ นี่ครับคลองขอม คลองขอมเอาสามร้อยนะครับปูสุกปากคลองมะขามเท่าพี่ออกคลองขอมนะ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็นี่ครับพี่โอ้โหนี่ลั่นๆเลยกิ่ง ได้ไหมเนี่ยแล้วองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพระโคนะพี่นะออกวัดพระโค เป็นไงได้ธรรมชาติไหมล่ะเนี่ยดูดิ นะครับกิ่งเดิมๆร่องรอยการอุดเดิมๆหลวงพ่อพระโคเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับพี่พี่อ่าหลวงพ่อพระโคเหยียบน้ำทะเลจืด เอา เอาสามร้อยนะครับนี่ผมรัวให้ราคาเดียวหมดเลยนะ นะครับแล้วก็องค์นี้พ่อเดิม นะครับพี่พี่องค์นี้เป็นพ่อเดิมนะ เนี่ยดูเนื้อดิ นี่พ่อเดิมเนี่ย อันนี้อาจจะช้ำๆหน่อยนะรอยแขวนนะครับอ้าวรอยแขวนรอยใช้ เอา สามร้อย แม่ราคาแบบกรุบกริบมากเลยนะวันนี้นะครับราคานี่กรุบกริบมากนะผมรัวเลยนะนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์สมาธินะ นี่หลวงปู่บุญนะพี่นะครับรอยจานมือเดิมๆเลยหลวงปู่บุญ เอา เอาสามร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเพิ่มเนี่ยวัดแคไหมพี่เนี่ยโอ้โหพี่ดูร่องรอยการหล่อโบราณเด้ เนี่ยดูลายมุ้งดูร่องรอยการหล่อโบราณดูค่าเบ้าดูความคมของพิมพ์ นะครับพี่ลองดูสัดส่วนทุกๆอย่างนะครับพี่ๆจะเข้าใจเลยว่านะครับพระแบบนี้นะไม่ใช่พระทั่วไปครับพี่เนี่ยไม่ใช่พระทั่วไปรอยประกงรอยประกบรอยตกแต่งแทงตะไบนะครับด้านหลังร่องรอยยันที่เป็นสันเป็นแท่งเป็นเส้นเม็ดผดเม็ดเดือดคราบขี้เบ้า เนี่ย สวยธรรมชาติ นะครับนารายณ์ทรงครุฑ หลวงพ่อเพิ่มวัดวัดแคนะครับอยุธยาเอาสามร้อย ไม่ต้องไปสี่ห้าร้อยพี่สามร้อยพอนะครับแบ่งจริงๆวันนี้มาเพื่อแบ่งนะครับเสือหลวงพ่อวงเป็นเสือหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อวงครับพี่วัดปริวาสนะครับหลวงพ่อวงนี่พี่นะเสือโลหะนะครับนะเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับเสือโลหะ เอาไปสามร้อย นะครับอ่าไปสามร้อยเท่านั้นแหละพี่นะใครรู้รุ่นไหนแยกรุ่นเป็นจัดได้จัดนะครับนะต้องอาศัยความรู้ความเชี่ยวชาญกันนิดนึงนะครับพี่จ๋าต้องอาศัยความรู้ความเชี่ยวชาญกันนิดนึงนะครับอย่างผมแยกไม่เป็นอยู่แล้วนะครับมาแบ่งให้นี่ผมไม่ได้ วัดระฆังองค์นี้มาองค์นึง เขาเรียกว่าเหลืองสังขยานะครับนี่เหลืองจริงแล้วเป็นสมเด็จวัดระฆังด้วยนี่เดี๋ยวพี่ดูดูผิวเขาใช้มาเนี่ย นี่อะไรเห็นไหมดูเนื้อด้านในเด้เป็นไงนะครับมวลสารขาวๆนี่ลอยเพียบไปนะ นะครับเออไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับผมเพิ่งเคยเจอแหละดูมวลสารขาวๆนะอกกระบอกเห็นไหมไม่ใช่อกวีนะอกกระบอกนะเห็นไหมมวลสารขาวๆนะครับที่เป็นมวลสารนะฝังอยู่ในเนื้อพระแล้วส่องเข้าไปเนื้อหนึกนุ่มด้วย ไม่ใช่เนื้อกระด้างไม่ใช่เนื้อแห้งเอาไปอบนะอันนี้เนื้อเขาหนึกนุ่มมีมวลสารชัดเจนนะครับวันนะออกสี โอ้โหเขาเรียกอะไรเหลืองฟักทองได้ไหม <laughs> นะครับหานะครับหาคำเปรียบเปรยอะไรดีพี่เหลืองฟักทองได้ไหมนะครับสังขยาน้อยไปนะครับจัดฟักทองเลยดีกว่านะครับเหลืองสวยมากองค์เนี้ย นะเขาเรียกว่าองค์ฟักทองครับพี่นะครับพี่จ๋านะเออองค์ฟักทองครับพี่เอาไป เอาไปสามร้อยสี่สิบบาทนะครับสามสี่ศูนย์นะวัดระฆังนะเฮ้ยผมเพิ่งเคยเจอนะ เออโซนเนื้อเนี่ยแม่งเออเพิ่งเคยเจอนะว่ามันสวยจริงนะสวยมากพี่นะถ้าใส่กรอบนะผมบอกว่างดงามสุดๆนะครับ ถ้าใส่กรอบนะสุดๆพี่แล้วเนื้อแกร่งมาก นะเพิ่งได้มาก็จัดให้นะครับนี่ครับพี่ อันนี้จะเป็น ซุ้มนครโกษาเนื้อตะกั่วสีแดงไปไปเดินดูแล้วไปหาดูได้นะครับนี่ครับพี่เนี่ยแดงแท้ๆเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าตะกั่วสีแดงนะครับคือเขาไม่ได้แดงแบบเฉิดฉายหรอกเขาจะมีไข่ขึ้นคุม เห็นไหมเขาจะมีไข่ขึ้นคุม เนี่ยดูรอยเดี๋ยดูรอยดูคราบเดี๋ย เอางี้แล้วกันพี่เอา เอาห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้นะ แล้วก็นี่ดูฟังจริงๆเนี่ย นะครับเขย่าข้ามอำเภอนะครับได้ยินเสียงนะอ๋อเขย่านี่ข้ามอำเภอพี่นะครับจังหวัดมันจะกว้างไปนะครับเขย่าข้ามอำเภอ โอ้โหเสียงนี้ลั่นมาก นะครับนะเสียงนี้ลั่นจริงๆครับพี่น่าจะเป็นพระกิ่งวัดบวร นะครับพี่จ๋าพระกิ่งวัดบวรเนี่ยพี่นะครับนะปกตินี่แรงนะผมเปิดนะครับน่าจะประมาณเก้าร้อยนะเช้านี้นะผมขอราคาพิเศษเลยเอาแบบใครไวใครได้เลยนะ โอ้โหพี่ฟังจริงๆเนี่ย โอ้โหลั่นจริง นะครับแกะกรอบขายตรงเนี้ยเอาห้าร้อยนะครับนี่พระกิ่งวัดบวรนะพี่นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับขอราคาไวๆเนี่ยขอราคาไวๆเลยพี่นะครับแล้วก็องค์นี้ จริงองค์นี้ได้ธรรมชาติดีนะนะครับเป็นฐานแซมครับพี่โอ้โหเนื้อแล้วดูคราบฝุ่นเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าฝุ่นพระบ้านนะครับเออฝุ่นพระบ้านมันก็จะเป็นคราบฝุ่นแบบแห้งๆเป็นละอองละอองนะพี่นะแต่บางอย่างเขาไม่ได้เก็บอะไรมากมายนะเขาวางวางไว้พี่นะครับก็จะเป็นคราบฝุ่นตกตะกอนบ้างอะไรบ้างนะครับนะก็ต้องมาทำความสะอาดกันนิดนึงนะครับเนี่ยแต่เนื้อสวย นะครับโซนเนื้อเขาโซนเนื้อสวยนะ เอางี้ก่อนง่ายๆเลยดีกว่านะเอา เอาไปสามร้อยห้าสิบ นี่นะครับแบ่งกันศึกษาเลยเนี่ยฐานแซมนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสั้นๆนะครับไม่ต้องไปอะไรมากมายพี่แบ่งกันได้ เอาไปสามร้อยห้าสิบ นะครับนี่ไปสามร้อยห้าสิบแล้วก็รายการสุดท้ายครับพี่นะครับพระปิตาหลวงพ่อเจิมวัดหอยลาก ใช่ไหมอันนี้สอบถามเข้ามานะใช่ไหมเนี่ยนะครับนะพ่อเจิมวัดหอยลาก สายใต้อะพี่ ฮะเป็นพระปิตาสายใต้นะครับเราดูเนื้อดูความเข้มขลังนะ นะครับพี่พี่จ๋าดูเนื้อเราดูความเข้มขลังนะ นี่ผมบอกคำเดียวไม่ธรรมดานะดูดิยันนี่ปักเลยนะคมชัดลึก เนี่ยพี่ลองดูเดี๋ยวไหมร่องยันนี่ไม่ต้องพูดถึง คมชัดลึก เอางี้แล้วกันพี่เอาไปสามร้อยง่ายๆนะครับในชุดช่วงเช้าด้วยนะประเดิมให้เอาพี่ๆสมาชิกที่ตื่นเช้าซะหน่อยนะครับมาเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนนะครับก็สายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ